คุณผู้ชมฮะผัวเมียคู่นี้ไม่รู้อะไรกันปรากฏว่าคือเหมือนเมียเนี่ยเป็นคนขับรถอยู่บนถนน
ค่ะ
ผัวเมานั่งข้างๆผัวจู่ๆฮะจะมาแย่งพวงมาลัยเมียขับเอง
อยากขับรถว่างั้น
ด้วยความตกใจเมียก็เลยจอดรถข้างทางแต่จอดด้านขวาสุดนะ
โอ้
รถเลนเร็วนะฮะ
เออ
ขวาสุดนะทำให้รถที่เขาตามมาหลังเนี่ยไม่รู้จะทำยังไงหักหลบกระทันหันไอ้รถที่ตามมาอีกคันหนึ่งชนท้ายพังเสียหายกันไปเลยทีเดียวครับเนี่ยคุณผู้ชมสังเกตดูดีๆครับรถจอดอยู่ใช่ไหมแล้วปรากฏว่ารถที่ตามมาข้างหลังเนี่ยเขาก็คงไม่ทันได้สังเกตว่ามันมีรถจอดอยู่ฝั่งขวาครับสุดท้ายก็เลยหักหลบรถที่อยู่ด้านหลังเนี่ยชนท้ายก็ไปฮะ
ค่ะ
นะครับรถเก๋งคันสีดำคันนี้ครับจอดแช่อยู่เลนขวาสุดนะครับช่องทางด่วนบนถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่19อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ กู้ภัยก็ต้องเอารถมาจอดปิดท้ายครับแล้วก็เปิดสัญญาณไฟว่าตรงนี้มันมีรถจอดอยู่นะมันอันตรายนะเดี๋ยวกลัวว่ารถคันอื่นจะมาชนอีก คือรถเก๋งคันนี้คุณผู้ชมฮะเมียเนี่ยเป็นคนขับส่วนผัวเมาแอเลยทีเดียวนั่งอยู่ข้างๆครับ แต่ขณะที่ขับรถอยู่เนี่ยผัวขาดสติฮะพยายามจะคว้าพวงมาลัยเมียจะมาขับเองเมียก็กลัวว่าจะเกิดอุบัติเหตุใช่ไหมเลยจอดรถอยู่ที่เลนขวาสุดเลยฮะคุณผู้ชม
แล้วเขา
ย้ำว่าเลนขวาสุด
เมาขนาดไหน
ค่ะ
อย่างที่เรารู้กันดีว่ามันเป็นเลนที่รถวิ่งเร็วที่สุด
เราเห็นบอกว่าจะ เหมือนกับจะทำร้ายเราก็เลยจอดใช่ไหม
ปกติจอดรถก็ชิดซ้ายอ่ะแต่ทำไมชิดขวาล่ะ
งงเหมือนกันฮะไม่รู้คิดอะไรอยู่ก็คงจะรีบจอดเพราะ
โอ้
อ๋อจะหมุนพวงมาลัยใช่ไหมก็เลยจอด
ว่ากลัวเกิดอุบัติเหตุมั้ง หลังเกิดเหตุครับกู้ภัยก็พยายามจะถามบอกว่า
แล้ว เขาขี่มาจากไหนอะ
พี่เป็นอะไรกันน่ะ ไปถามฝ่ายผัวก่อน
เพื่อนคือเมาหนักเลยแล้วจะกลับไงกันนะ
ฝ่ายผัวบอกว่า ก็ไม่รู้เรื่องเหมือนกันให้ไปถามเมียเองแล้วกัน
คณะมาจากไหนอะครับว่า
ไม่ขับ
ไม่ได้ขับ
เมียผมขับ
เมียขับ
ครับ
แล้ว มายังไงทำไมถึงมาจอดตรงเนี้ย
ก็ไม่รู้ก็ถามเขาดิ พี่ถามผู้หญิงนี่ไม่ถามอะไรผมอ่ะ
ครับ
ใช่ใช่หนูเป็นคนขับ
แล้วพี่เป็นคนขับแล้วเขาเมาขนาดไหนอะ
ก็อย่างเงี้ยจ้ะ
แล้วเห็นบอกว่าจะเหมือนกับจะทำร้ายเราก็เลยจอดใช่ไหม มันมีปัญหา
แล้วแบบหมุนพวงมาลัยแบบเดี๋ยวโดนพวงมาลัยอะไรอย่างเงี้ยเรา
อ๋อจะหมุนพวงมาลัยใช่ไหมก็เลยจอด
ใช่จะ อ่า
อ่ะพอไปถามเมียเมียก็บอกว่าตอนนั้นเนี่ยผัวจะมาแย่งพวงมาลัยไงแต่พอไปถามผัวผัวบอกก็ไปถามเมียเองสิไปถามเขาเอง
เออโยนให้ซะงั้น
<laughs> โยนให้เมียเลยทีเดียวครับ
ค่ะ
สุดท้ายมันเกิดอุบัติเหตุจนได้คุณผู้ชมฮะอย่างที่บอกไปว่าเขาจอดอยู่เลนขวาสุดใช่ไหมเลนเนี้ยรถเร็วฮะ จู่ๆฮะมันมีรถ SUV สีดำคันนี้ ที่กำลังพาครอบครัวกลับมาจากต่างจังหวัดมุ่งหน้ากลับบ้านที่บางบ่อครับ ก็ไปเห็นรถเก๋งของผัวเมียคู่นี้จอดอยู่เลนขวาเขาก็เลยหักหลบกระทันหันครับทำให้รถกระบะที่ตามหลังมาอีกคันเนี่ยพุ่งชนท้ายอย่างจังรถเขาพังเสียหายเลยเอาจริงๆเขาไม่รู้เรื่องเลยจริงๆถ้าสมมติว่าผัวเมียคู่นี้ไปจอดอยู่ริมทางด้านซ้ายเนี่ยอุบัติเหตุมันคงไม่เกิดขึ้นครับนี่แล้วดูรถกระบะครับก็พังเสียหายเช่นเดียวกันครับคนขับนี่บาดเจ็บหนักเหมือนกันครับต้องพาส่งโรงพยาบาลกันไปเลยฮะนี่ฮะคือเขาไม่เห็นรถที่ เหมือนเบี่ยงออกมาไงก็เลยพุ่งชนไปครับ ส่วนฝ่ายต้นเรื่องคุณผู้ชมฮะรถเก๋งคันสีดำของผัวเมียคู่นี้หลังเกิดเหตุรีบขับออกไปเลย ไม่มีแม้แต่คำขอโทษรถสองคันที่เขามาเกิดอุบัติเหตุเพราะตัวเองแท้ๆฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาประมาณ5 ทุ่มได้คุณผู้ชมฮะดูสิ สร้างเรื่องแล้วก็หนีไปเลยครับ ส่วนตำรวจเองครับหลังจากที่ได้รับแจ้งฮะก็ลงพื้นที่นะครับมาตรวจสอบพยานหลักฐานทั้งหมดนะครับแล้วก็บอกว่าเดี๋ยวเรียกคู่กรณีทั้งหมดรวมไปถึงผัวเมียที่ขับรถเก๋งคันสีดำที่ว่านี้มาสอบปากคำเพิ่มเติมด้วย ว่าไอ้ต้นเหตุเนี่ยมันเกิดจากรถเก๋งคันสีดำใช่ไหม ว่าเป็นการจอดในลักษณะกีดขวางการจราจรหรือเปล่าหรือว่าจอดโดยประมาท
ค่ะ
ยังไงก็ต้องโดนสักข้อหาเนี่ยแหละฮะเพราะว่าคุณเนี่ยก็ต้องรู้กฎจราจรอยู่แล้ว
ใช่
ว่ารถถ้ามีปัญหาเนี่ยไม่ใช่ไปจอดแช่ขวาต้องตบเข้าซ้ายให้เร็วมากที่สุดฮะอุบัติเหตุมันก็เลยเกิดขึ้นซ้ำซ้อนแบบนี้เลยทีเดียวนะฮะ
ใช่ ตบเข้าซ้ายไม่พอต้องเปิดไฟฉุกเฉินด้วย
ข่าวช่อง8 ครบเครื่องเคียงข้าง